ข้าวกระปังแล้วเลี้ยวขึ้นบางคันนะอ่า ข้าวบางคันข้าวลำทับข้าวลำทับแล้วมาแยกออกตั้งคลองทอม คลองทอมแล้วมาเข้าวังวิเศษอ่ามันแกเข้าตังแล้วมาเลย ข้าววังวิเศษข้าวกวนกุนอ่า กวนกุนแล้วบอกตำเลบอกตำเลกันเนี่ยข้าวลัดว่ายอดอ่าอ่า มาข้าวตำเลแล้วกำตึงเรียกระดามันนั่นแหละ
ไปเยี่ยมปอมึงไอ้เจ๊
กล่องตอม
ปอมไปทำไรอยู่กลองทอมมา
มันไปได้อยู่กับแม่มึงแหละ
อ๋อ ลูกได้บอกเรากู ไปได้แม่กูไปโยแหน่งเหนื่อยไม่ตัวเลยได้พวดแล้วกันนะ ได้ก็ปล่อยบานี้ รมดองอะไรกันนั้น
เอามาอีกแล้ว
ไปไอ้เจ้าเวลา มึงก้าวตั้งหน้าเบื้องที่ไม่แก่ว่าไปออกหน้าโยง กันก็ป้าป้า
อ่ะ